เนิร์ดรีวิว
Thank you, Sensei. Thank you, Sensei. Thank you. God damn it! Viva la revolution!
เห็นอย่างงี้นะเออรู้เปล่าผมโคบเป็นใคร เออ รู้เปล่า รู้เปล่า ผมโคบเป็นลีโอ ในดัต This is Sparta เฮียอะไรล่ะ ไม่ใช่ leonardo dicaprio สิครับแหมจะรีวิวหนังของเขานะฮะ เราต้องมาโคบเป็นลีโอนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> มันจะมีซีนหนึ่งแหละที่เขาใส่แว่นดำด้วย อันนี้บอกไว้ก่อน นี่คือเนิร์ดรีวิวกับเนิร์ด้านะครับ วันนี้ One Battle After Another นะครับหนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งชื่อภาษาอังกฤษกับชื่อภาษาไทยเนี่ยก็คือความหมายคือกันเลยหนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่าก็คือเรื่องราวที่แบบว่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่จบไม่สิ้นอะไรอย่างนี้นะฮะหนึ่งศึกจริงๆนะจ๊ะที่มันยืดยาวนะครับออกไปจากที่มันควรจะแค่หนึ่งช่วงเวลามันยาวออกไปอีกหลากหลายช่วงเวลานี่คือนิยามของภาพยนตร์เรื่องนี้แต่ความจริงเนื้อเรื่องย่อนะครับครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับที่เป็นนักปฏิวัติคือเป็นเหมือนกับกลุ่มหน่วยงานนะฮะที่ทำงานในเชิงของการสนับสนุนนะครับในเชิงของการอ่า revolution นะฮะในเชิงของการออกมาตั้งข้อเรียกร้องนะครับเหมือนอารมณ์เหมือนจะว่าเรียกว่ามันจะมีความเป็นโรบินฮูดไหมก็ใช่แหละก็คือเหมือนกับพยายามทำเพื่อช่วยคนยากนะครับและขณะเดียวกันก็ต่อต้านกับกลุ่มนายทุนกลุ่มอะไรที่มันค่อนข้างจะเป็นกลุ่มเส้นใหญ่ๆอะไรอย่างนี้นะฮะเรื่องราวนี้แหละนะครับก็คือการโฟกัสอยู่ที่ครอบครัวครอบครัวนี้นะครับและบอกเล่าในจังหวะเวลาที่ลูกสาวของครอบครัวนี้นะครับเติบโตอายุก็ถือว่าเข้าสู่วัยอ่า high school แล้วอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ต้องรับผลอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นจากอดีตนะฮะซึ่งมีผู้มาไล่ล่านะฮะเป็นนายทหารยศใหญ่มีความแค้นฝังใจกับคนในครอบครัวนี้นะครับและต้องการที่จะจะเรียกว่าล้างแค้นไหมก็อาจจะใช้คำนั้นได้แหละและนี่คือเรื่องราวที่ผมบอกเล่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับ One Battle After Another นะครับซึ่งเป็นผลงานการกำกับของ Paul Thomas Anderson นะครับผู้กำกับที่ผมเองชื่นชอบและถ้าเกิดจะยกเขาเป็นผลงานระดับขึ้นหิ้งระดับที่ผมแบบนั่งในใจของผมนะผมจะพูดถึง There Will Be Blood นะครับ There Will Be Blood มันเป็นหนังที่โอ้โหมัน tense มากมันไต่ระดับความโหดเข้าไปเรื่อยๆๆๆนะครับเป็นหนังที่ยาวมากๆเหมือนกันแต่ขณะเดียวกันเรากลับรู้สึกว่าทุกๆนาทีที่หนังมันใช้มันแบบมันเหมือนจังหวะเบสครับมันยิ่งดึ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 งมันแบบมันเร้าใจอ่ะ <laughs> อ่ะมีโอกาสลองไปดูกัน There Will Be Blood นะครับแต่วันนี้ผมอยากจะพูดพูดถึงเรื่องของ One Battle After Another ถ้าเกิดปีนี้ผมจะต้องให้หนังระดับ top three เนี่ยผมเชื่อว่าผมอาจจะใส่ชื่อ One Battle After Another เป็นหนึ่งในนั้นเลยนะครับผมชอบ มากๆนะครับผมว่ามันเป็นหนังที่คือจะบอกยังไงดีอ่ะเอางี้โดย main หลักอ่ะมันคือหนังตลกร้ายเอา dark comedy มาใส่ในสถานการณ์ที่ที่เราพอจับต้องได้อ่ะมันเป็นเหมือนกับสิ่งที่เราเห็นภาพเราเห็นผู้คนเราเห็นการขับเคลื่อนทางสังคมอะไรบางอย่างแล้วเหมือนกับว่าบางทีเราก็ตั้งประเด็นเราบางทีเราก็ตั้งคำถามว่าเขาทำสิ่งนั้นไปเพื่ออะไรโอเคถึงแม้ในแง่มุมหนึ่งมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีแต่ความเจตนาดีบางทีมันก็มีการล้ำเส้นบางทีมันก็มีการกระทำที่ตั้งคำถามได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้มันสำรวจมุมนี้ก่อนในช่วงแรกๆนะฮะแล้วมันค่อยๆพาเราเข้าไปรู้จักในเชิงของการเป็นครอบครัวของตัวละครที่เป็นนักต่อสู้จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งพวกเขาก็มีลูกนะฮะลูกก็เติบโตนะครับอ่าลูกก็เริ่มที่จะต้องเรียนรู้อะไรบางอย่างจากอดีตที่พ่อแม่ทำกันไว้อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็เขาพาเราเข้าสู่โถบของการเล่าเรื่องที่เอาจริงๆนะผมพูดตรงๆเลยว่ามันเป็นหนังที่ไม่ได้ดูยากเลยเรื่องราวมันค่อนข้างจะเป็นเส้นตรงไหมก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้เช่นเดียวกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนังมันดำเนิน continue ด้วยเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ one battle after another ยาวๆอ่ะมันมันเป็นอย่างนั้นได้เพราะอะไรอันเนี้ยผมอยากให้คุณลองไปดูเอาเองแต่สุดท้ายแล้วผมนี่มันคือ one battle จริงๆนะซึ่งเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์ก้อนใหญ่ๆที่หนังจะก็โฟกัสก็คือการที่ตัวละครหนึ่งมาไล่ล่าตัวละครหนึ่งโดยที่อีกตัวละครหนึ่งก็ต้องทำหน้าที่ในการที่จะอ่าวิ่งไล่เหมือนกัน มันก็เลยเหมือนกับต่างคนต่างวิ่งไล่คนหนึ่งวิ่งไล่เพื่อความแค้นอีกคนหนึ่งวิ่งไล่เพื่อจะไป protect นะฮะในขณะที่คนที่ไม่รู้อิโนอิเน่ก็คือต้องอยู่ให้รอดเพื่อจะเรียนรู้อะไรบางอย่างในชีวิตเอาจริงๆอ่ะหนังมันอาจจะดูเหมือนความยาวประมาณเกือบสามชั่วโมงสองชั่วโมงสี่สิบนาทีเนี่ยดูเหมือนยาวนะประมาณช่วงแรกๆอ่ะมันอาจจะเสียเวลาไปกับการปูเนาะซึ่งเอาเนี้ยผมต้องบอกตรงๆว่าการปูถึงแม้จะปูให้มันกระชับแล้วปูให้มันค่อนข้างจะเข้า point ของ main point ของมันจริงๆอะไรเงี้ยมันมันเข้าเร็วมันเข้าไวแหละนะครับแต่มันก็ต้องใช้เวลาในการปูเพื่ออะไรเพื่อที่จะทำให้เรารู้จักต้นสายปลายเหตุของตัวละครเหล่านี้นะครับว่ามันเกิดขึ้นอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับมันเลยต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับอาจต้องผ่านความอดทนประมาณสักครึ่งชั่วโมงให้ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นอ่ะพอเข้าสู่จุดตัวละครมันเข้าสู่อีก section หนึ่งแล้วนะครับเหมือนกับตัวละครมันมันผ่านเวลามาอีก section หนึ่งแล้วมันก็จะพาเราไปเรียกว่าการผจญภัยในรูปแบบที่หนังมันพาเราไปนั่นแหละนะครับซึ่งไอ้ตรงนั้นแหละเราจะได้เห็นความสนุกของพอล โธมัส แอนเดอร์สันซึ่งถามว่าหนังเรื่องที่มันผ่านมาเขาเคยทำให้เราดูไหมมันก็มีอยู่บ้างนะแต่ผมว่าเรื่องนี้เขาสร้างสรรค์ออกมาได้แบบเป็นหนังที่มันมีความเป็น mainstream อะแต่ขณะเดียวกันมันก็ยังมีความอินดี้ในแบบของเขาอะงงไหมคือ mainstream ความหมายคืออะไรคือหนังมันมันดูย่อยง่ายมันดูเข้าใจง่ายมันดูเอาความบันเทิงได้มันมีความตลกขบขันมันมีเอ่อเรียกว่าสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันปั่นป่วนแล้วก็ชวนหัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วพูดตรงๆเลยว่ามุกบางมุกเนี่ยผมมันธรรมชาติมันแบบมันโคตร naturally มากจนกระทั่งบางทีเราแบบเราไม่คิดว่ามันจะฮาไอ้ตรงนั้นอะแล้วมันย้ำไปย้ำมาย้ำไปย้ำมาด้วยจุดจุดหนึ่งที่ผมผมพูดตรงๆผมพูด spoil มุกนี้ไม่ได้เลยจริงแล้วไอ้มุกเนี้ยเกิดขึ้นจากปากคำของลีโอนี่แหละนะฮะพี่ลีโอของเรานี่คือแบบขยี้มุกนี้ได้สุดมากนะครับแล้วก็การแสดงของเขาที่ถือว่าดีม มากๆอยู่แล้ว มาเล่นเวตัวละคร loser ที่แบบโคตรอาภัพโคตรดูวิตกจริตประสาทแดกอะไรเงี้ยผมว่าแกเล่นดีมากๆเล่นดีจริงๆนะครับนี่แหละผมว่าอีกก้อนความสนุกเนี่ยมันเกิดขึ้นจากลีโอนาร์โดหนึ่งนะชอนเพนก็อีกหนึ่งถ้าเกิดใครหลายคนคิดภาพชอนเพนอาจจะคิดถึงเออ I am Sam อาจจะคิดถึงผู้ชายแสนดีอะไรอย่างนี้ขอให้ทิ้งภาพเหล่านั้นไปเลยนะครับชอนเพนในเรื่องราวนี้คือเหมือน ที หนึ่งพัน นะครับ <laughs> นึกภาพออกไหม ที หนึ่งพัน The Terminator ครับเล่าแบบนี้แล้วกันผมไม่ได้อยาก spoil โดยโดยเอามุก pop culture อะไรมาใช้หรอกแต่เอาเป็นว่าโดยภาพลักษณ์ตัวละครมันคืออย่างนั้นจริงๆอ่ะแต่มันมีต้นสายปลายเหตุอย่างผมถึงบอกไงว่าช่วงแรกอ่ะมันเลยสำคัญเพราะว่าอะไรการที่ทำให้คุณเข้าใจตัวละครของชอนเพนได้เนี่ยในทหารผู้โหดเหี้ยมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงแรกนั่นแหละและอีกหนึ่งการแสดงที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีบทบาทมากมายแต่มีเสน่ห์มากพอที่จะทำให้เราจดจำได้กับช่วงเวลาเท่าที่เขามีนะฮะก็คือเบนิซิโอเดโทโรนะครับซึ่งก็เป็นเซนเซของของทางลีโอนาร์โดนะครับ <laughs> อาจจะไม่ได้มี airtime เยอะแต่ผมพูดได้เลยว่าคุ้มทุกเม็ดและคนสุดท้ายที่ผมต้องพูดถึงต้องกล่าวถึงก็คือเชดอินฟินิตี้นะครับเป็นนักแสดงใหม่ถอดด้ามเลยอะนักแสดงดาวรุ่งที่ผมเชื่อว่าหลังจากหนังเรื่องนี้นะต้องจับตามองนางเลยอะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ดีไปได้ไกลเลยแหละแล้วก็การแสดงของนางนี่คือแบบเรื่องแรกก็ได้ขนาดนี้แล้วก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสุดท้ายที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่ามันเป็นหนังที่ดูง่ายจริงๆแต่ถามว่ามันเป็นหนังดูง่ายในแบบที่ถ้าเกิดคุณนี้เข้าใจนิยามของดูง่ายแบบบล็อกบัสเตอร์ทั่วไปเป็นอะไรที่เรารู้อยู่แล้วตัวละครเป็นยังไงนู่นนี่นั่นชะตากรรมเราเดาก็ได้อะไรเงี้ยมันไม่เชิงขนาดนั้นอ่ะมันเป็นหนังที่มีเส้นเรื่องที่ชัดเจนแต่ขณะเดียวกันในระหว่างเส้นเรื่องที่มันชัดเจนไหลไปเนี่ยมันยังมีสิ่งที่ผมใช้คำว่ามันคือการวิพากษ์สังคมวิพากษ์การเมืองอเมริกันที่ค่อนข้างจะโอ้โหมันสอดแทรกเข้าไปในเนื้อหาสอดแทรกเข้าไปใน story อะไรต่างๆในระหว่างการเดินทางของตัวละครเหล่านี้ได้แบบเรียกได้ว่าคือทุกอย่างที่คุณกำลังตั้งคำถามกับยุคสมัยปัจจุบันของการดำรงตำแหน่งของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย <laughs> เรียกได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้แทบจะพูดแทบจะเอาสิ่งที่เราตั้งคำถามเหล่านั้นมาขยี้คือเรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นมาอาจจะเรียกว่าเป็นการ anti ในเชิงของ politics รัฐบาลปัจจุบันได้ไหมผมเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละแต่เอาจริงๆมากไปกว่าความเป็นหนังการเมืองมันคือหนังที่มันพูดถึงมนุษย์มันพูดถึงการดิ้นรนมันพูดถึงความพยายามบางอย่างที่อยากจะเอาชนะระบบเราจะรู้สึกได้เลยว่าทุกๆตัวละครล้วนมี purpose อะไรบางอย่างนั่นแหละผมว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันมันทำตรงนี้ออกมาได้อย่างที่มันไหลรวมทั้งความเป็นมนุษย์ไหลรวมทั้งความเป็นวิเคราะห์วิพากษ์ทางการเมืองแล้วก็ขณะเดียวกันมันดูสนุกได้ด้วยนะครับกับหนังความยาวเกือบสามชั่วโมงนะฮะและผมพูดอีกอย่างหนึ่งไม่พูดไม่ได้ถ้าเกิดจะให้ซีนไล่ล่าที่โดดเด่นที่สุดในปีนี้ผมกล้าพูดได้เลยว่าซีนไล่ล่ารถยนต์นะซีนไคลแม็กซ์ของ One Battle After Another เนี่ยนี่คือโอ้โห โคตรสุดโคตรดี อยากให้ไปดูเอง แล้วคุณจะรู้เองว่าทำไมผมถึงพูดคำนี้ได้ คือถ้าเกิดเป็นหนึ่งในความสนุกของภาพยนตร์เรื่องนี้ผมพูดได้เลยว่าเนี่ยแหละซีนนี้ใช่เลย และนี่คือสิ่งที่ผมจะพูดกับ One Battle After Another นะครับ ผลงานการกำกับของ Paul Thomas Anderson เรื่องนี้ที่อยากให้ทุกคนไปดูกันในโรงภาพยนตร์นะครับ และถ้าผมจะให้คะแนน <laughs> พูดมาขนาดนี้นะฮะ สิบเต็มสิบไปเลย ดีมากดีมากผมชอบมากๆเลยแหละ และอยากจะให้ทุกคนนะฮะที่ถ้าเกิดโอเค รับกับ limit อะไรต่างๆที่ผมให้ไว้ในรีวิวนี้แล้วคุณโอเคกับมันนะ ไปดูกันลองไปดูกันสนุกสนานไปกับมันนะฮะสองชั่วโมงสี่สิบนาทีแป๊บเดียวใช้คำว่าแป๊บเดียวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เลยแหละ และนี่คือทั้งหมดของ Nerd Review วันนี้กับหนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่า เจอกันใหม่โอกาสหน้ากับ Nerd Review วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ